ตอนนี้เจอกบหนึ่งตัวนะครับ จะตกกบแล้วนะครับตอนนี้ กินแล้วครับ ไปแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ครับยังอยู่ครับ เดี๋ยวรอมัน เคี้ยวเหยื่อก่อนนะครับ วัดครับ อยู่ไหมเนี่ย อยู่นะครับ นี่ครับ ได้กบนะครับ ถ้า ตกปลาอยู่แล้วเห็นตัวกบมานะครับให้ใช้ เป็นกบยางนะครับ เมื่อกี้ก็ไล่เหยื่อมา เป็นเหยื่อกบกระโดดนะครับ แล้วเปลี่ยนกบยางใส่ นี่ครับ โอเคครับสุดยอดครับผม